สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิไปมุกดาหารเด้อพี่น้อง มื้อนี้ประมาณตีห้า สิไปเที่ยวมุกดาหารเด้อพี่น้องว่าสิเตรียมของมา เตรียมเสร็จยัง
บอกให้ไปเอารถ
เว้ยเตรียมของไปเอารถก่อน พี่น้องเตรียมของใส่กระเป๋า ใส่รถ ไปเที่ยวมุกดาหาร มาที่ เสร็จยัง พี่น้องเตรียมของ ใส่รถ เตรียมสิไปมุกดาหารนะพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ ตีสี่ครึ่งแล้วไป
กระจกก็มัวขนาดนั้นถ่าย
ไหนครับ
สวยดี
อยู่บ้านนอกยังไม่ถึง อีก ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมถึงมุกดาหาร
น้ำส้มน้ำส้มอย่างไม่เสีย
ไป อีกสี่ร้อยเมตร จะถึง
ไม่เป็นไร
อืมเดี๋ยว เอา ต้องแคบมาก
อ่ะเมื่อกี้มึงบอกกูเลี้ยว
อ้าว
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
กวนตีน
ถึงแล้วไปจะถึง
ไปได้ไหมเนาะ
ไปได้ไปได้ มอไซค์จอด
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ไกลแล้ว เนี่ยเหรออ๋อเนี่ย
คนไหนวะ
มันเทศกาลเมื่อไหร่
โอ้รถหลายอยู่เนี่ย
ซ้ายแล้วเลี้ยวขวาขึ้นดีกว่า
ถึงแล้ว
เข้าทางนี้ไม่ได้ต้องไปหาทางเข้าอีก
ทางไหน
นี่เข้าไปแล้วไปข้างนอก
พระธาตุถึงพระธาตุพนมแล้วพี่น้อง
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
นี่เหรอ
อืม
ไม่ใช่แต่ก็ติ้งอีกเข้าไม่ได้ปิดประตู
ไปตรงนู้นก่อน
เทศกาลเขาคุณน่ะนางขี่เขาขี่ข้างรถนะเขาเจ้าว่า
เลี้ยวขวา
มันหลาย
เลี้ยวขวาเนี่ยก็ได้
อันอะไรข้างรถตัวเวลารถออกมาขี่เต็มพื้นน้ำมันเกิน
นี่แหละเดี๋ยวนี้ มาครั้งแรกนครพนม
นี่แม่แม่มาสิไหวค่ะ สวยจัง
มา
อีก สองร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองหนึ่งสอง
เดี๋ยวนี้เลย เขาสร้าง
เข้าไม่ได้ประมาณอีกตั้งห้านาที
หนาอยู่เนี่ยไม่เข้า
เราทำมาก่อนเดี๋ยว จอดแล้วก็เดินจบไป
ดอกไม้ดี
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองหนึ่งสอง แล้วเลี้ยวขวา
บอกให้เข้าแค่นี้
นี่ไง
เข้าตรงนี้
รถเป็นคน
เข้าไป
ตัว
จี พี เอส
ห้ามรถยนต์เกินสี่ล้อเปล่า
จังหวัดนครพนมเจริญ โอ้สวยสวย
ของกินเต็มอยู่อย่างนี้
สวย
อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ของฝากเลย
ของฝากก็มี
ติดเขาโอ้พญานาค สวยสวยสวย
ปิดเลยหาที่จอดทีนี้ช่วยกันมอง
จีลายอยู่ดอกวันเสาร์
ห้ามล้อเลียน
เนี่ยเข้านี่ได้ปะล่ะ นี่คือภูเขา หลังห้างนะ ครั้งแรก มานครจังหวัดนครพนม
ใหญ่ ทางเดียวกับเพื่อนเป็นวัด
นี่เรียวตรงนี้ก็ได้
ที่จะมาของคุณขายมามันไม่ได้สั่งมันนี่ของนางทางเขามาสินะบ้านเนี่ย
เลี้ยวตรงไหนล่ะทีเนี้ย
โน่นไปแล้วโน่นไปแล้ว อืมเดี๋ยวนี้ เข้าซอยนี้ดิ
ใส่ตู้ออกได้ไหม
ได้ได้
ไปอยู่ทางไหน รถมันหลายเป้าไงมาขับเอา
ตลาด แคบ เออ เนี่ยซอยนี้เข้าไม่ได้ใช่ไหม หรอ
กลับรถตรงนี้แหละ
นี่แหละลมลมเย็นเย็น โอ้ต้นมะขามอ่ะ จะหลายปีแล้วอ๋อ
ห่างเกินไปเปล่า ได้อยู่หรอ
ไม่ใส่ปะ
บ่ไม่ใส่รถ ไป หอดนครพนมแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวนครพนมเด้อพี่น้องหอดนครพนมแล้วไปไหน เข้าห้องน้ำดิ โอ้ นครพนม ยังอลังการห้องน้ำ ห้องน้ำสวย ถึงนครพนมแล้วเด้อพี่น้อง เดินทางปลอดภัยอ้าว
น้ำ
อะไร
น้ำเปียก
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร นี่องค์ใหญ่ๆนี่คืออะไรไม่รู้ เพิ่งมาครั้งแรกนครพนม ยังไม่เคยมาเลย โอ้โห วัดสวยมาก นะ แม่ยังไม่มา อ้าว ทำไมไม่เดินมา <laughs> รอใครอะแม่
เข้าตรงไหน
เอาเหรอ นู่นเขาตรงโน้นไม่ใช่เหรอ เนี่ย เอาถือขวด
เปลี่ยนรองเท้าไหมไม่เปลี่ยนรองเท้าหรอก
ไม่เปลี่ยนรองเท้าหรอ เดี๋ยวก็ต้องขึ้นวัดก็ต้องใส่รองเท้าอันนั้นอีก ต้นไม้ใหญ่วัด ไป หากินข้าวกัน
ไปแล้วก็ออกไปหากินของนอกค่ะ
อืม
โอ้ยแดนเซอร์น้อย
ไป อืม สวดมนต์ ว้าววัดพระธาตุพนมวัดใหญ่มาก ตอนนี้ประมาณ สองโมงครึ่ง ดูดิพระธาตุพนม วัดสวยสวยมาก คนกำลังมา คน คนกำลังเริ่มเยอะแล้ว เราจะเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปชมวัดพระธาตุ ดอกไม้ ก็ให้ซื้อตรงนี้เหรอ อืม ไป พระธาตุพนมสวยมาก สวยสวย อยู่ข้างๆดอกข้างๆสวย ซื้อดอกไม้ ไหว้พระธาตุ ซื้อยังไหม
ไม่ได้บอกเขา
ไป กี่บาทเนี่ย
เขาได้
พอได้ใช่ไหม
เขาไม่ให้ถ่ายหรือเปล่า
ไม่รู้ต้องถามเขา
สามารถปวารณาตนสร้างค่าน้ำค่าไฟ
สวยมาก ว้าวใหญ่
ปวารณาตนเป็นเจ้าภาพร่วมในการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุพนมกุฏิ
ใหญ่ ทำไทยทำบุญ
วิหารลานพระเจดีย์เป็นต้น
เข้าข้างใน ว้าวข้างในสวยมาก
และบุตรธิดาจากกทม
รอบ คนมาไหว้นี่
โอ้แสบตาแห้งคือกัน
สวย ทำบุญทำทาน เพิ่งมา มาครั้งแรก วัด พระธาตุนครพนม มาทำบุญครับ
ก็กลัวไม่ต้องจับสองอย่างเลย
มา
จับรถ ฮะ พระเห็นจับได้เตี๋ยว
จับได้เอาไม่ว่าโอ้ยแม่
หมดหมดเหมือนเดิมเลย
หมดแล้ว ครับ มอนแดด คนกำลังมาเยอะ
จับแล้ว
เออ
เชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับขยายให้ครับขยาย
ขยายมาขยาย คนกำลังมา อันนี้วันนี้วันเสาร์คนกำลัง มา กำลังกราบพระธาตุพนม
แนวหัวค่ำ